สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน วันนี้เรามาพบกันในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เรื่อง ตัวกลางของแสง เพื่อนๆทราบกันไหมคะ ว่าแสงคืออะไร ครับ แสงก็คือ พลังงานชนิดหนึ่งที่สามารถเดินทางผ่านตัวกลางต่างๆได้ เอ๊ะ แล้วแสงเดินทางผ่านตัวกลางทุกชนิดได้เหมือนกันหรือไม่ ครับ แสงสามารถเดินทางผ่านตัวกลางต่างๆ ได้แตกต่างกัน เช่น ตัวกลางโปร่งใส ตัวกลางโปร่งแสง และตัวกลางทึบแสงนั่นเองครับ โดยลักษณะการมองเห็นสิ่งต่างๆนั้นแบ่งออกเป็น 2 ประเภท 1. วัตถุที่แสงเคลื่อนที่ผ่านได้ และ 2. วัตถุที่แสงเคลื่อนที่ผ่านไม่ได้นั่นเอง โดยวัตถุที่แสงเคลื่อนที่ผ่านได้ เราจะเรียกว่า ตัวกลางของแสง โดยตัวกลางของแสงจะแบ่งออกเป็นตัวกลางโปร่งใส คือ วัตถุที่ทำให้มองเห็นสิ่งต่างๆ ที่อยู่ด้านหลังวัตถุได้ชัดเจน หรือแสงผ่านได้ชัดเจน เช่น กระจก และตัวกลางโปร่งแสง คือ วัตถุที่ทำให้มองเห็นสิ่งต่างๆ ที่อยู่ด้านหลังวัตถุไม่ชัดเจน หรือแสงผ่านได้บ้าง เช่น กระดาษไข 2. วัตถุที่แสงเคลื่อนที่ผ่านไม่ได้ เราจะเรียกว่า ตัวกลางทึบแสง โดยตัวกลางทึบแสง คือ วัตถุที่ทำให้มองเห็นสิ่งต่างๆ ที่อยู่ด้านหลังวัตถุไม่ได้ หรือแสงไม่สามารถผ่านได้เลย เช่น กระดาษทึบ ตัวอย่างของตัวกลางโปร่งใส ตัวอย่างของตัวกลางโปร่งแสง และสุดท้าย ตัวอย่างของตัวกลางทึบแสง เอ น่าเสียดายจัง วันนี้เวลาก็ได้หมดลงแล้ว อย่าลืมทบทวนบทเรียน และทำแบบฝึกหัดท้ายคลิปด้วยนะครับ